ต้องกินตอนเช้าตื่นมาต้องกินถ้าไม่กินก่อนออกกำลังกายกล้ามหาย จริงหรือเปล่า และก็หลังออกกำลังกายครับ ก็คือจะต้องกินทันทีห้ามเกินครึ่งชั่วโมงจริงหรือเปล่าครับวันนี้ผมจะมีมาเคลียร์คำถามก็คือความรู้นี่ผมก็ศึกษามาผมก็ได้มาจากความรู้เดิมๆมันทุกๆคนนั่นแหละครับ แต่เมื่อวิวัฒนาการเปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนไปวิทยาศาสตร์เปลี่ยนไปครับ งานวิจัยใหม่ๆก็เกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเมื่อเราไม่ศึกษาหาความรู้นะครับ เราก็จะจมปักกับความรู้เดิมๆนะครับ แต่ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์ไปแล้ว แต่ถ้าเมื่อคุณก็คือสมมติว่าคุณไม่ยอมไม่ค่อยหาความรู้นะครับ คุณบอกว่าคุณไปเถียงกับคนที่ว่า คือคุณไปเถียงกับคนที่เขาหาความรู้ตลอดเวลา ก็คือคุณจะหน้าแตกแล้วนะผมบอกเลยคุณจะหน้าแตกนะตื่นเช้ามากลัวกล้ามหายนอนไปก็คือหลายชั่วโมงร่างกายไม่ได้รับโปรตีนต้องซัดก่อน แล้วก็หลังก็ออกกำลังกายจะต้องกินเวทันที ผมจะบอกให้ว่าเป็นธุรกิจนะครับ มันเป็นธุรกิจนะครับ ธุรกิจขายอาหารเสริมครับ แค่นั้นจบคุณเข้าใจนะครับ คืองานวิจัยใหม่ ๆ วิเคราะห์มาแล้วนะครับว่าก็คือ ตื่นเช้ามานะครับ ไม่จำเป็นนะครับ จะต้องก็คือกินโปรตีนทันทีเลย ก็ที่เขาอายุให้เรากินทันทีเพื่อให้เราซื้ออาหารเสริมเขาซื้อโปรตีนซื้อเวย์ของเขาไงเข้าใจไหม <laughs> หลายคนเริ่มจะ get แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมมีตัวบทหลักฐาน